สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่าฮะ ก็วันนี้เข้าสู่เกมที่ สี่สิบสี่ แล้วประจำเช้าวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ เริ่มต้นกันที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มไป ศูนย์ศูนย์ เรดดิ้งแพ้คาบ้านให้กับมิดเดิลสเบอร์ไป หนึ่งสอง วีแกนแอตเลติกครับ ไม่รู้ไปโกรธใครมาฮะ วันนี้ถล่มเฮาซิตี้ไป แปดศูนย์ คาร์ดิฟซิตี้ก็เฉือนเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ สองหนึ่ง ลูตันทาวน์เสมอควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ หนึ่งหนึ่ง เมลวอลฮะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแบล็กเบิร์นไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เสมอกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป ศูนย์ศูนย์ นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฮะลีดส์ยูไนเต็ดยังนำไปที่หนึ่งที่ แปดสิบสี่ คะแนนตามมาด้วยเวสต์บรอมที่เมื่อคืนนี้เสมอไปก็เก็บเพิ่มเป็น แปดสิบสอง คะแนน แล้วก็ สอง อันดับแรกจะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอัตโนมัติฮะส่วนโซนเพลย์ออฟ สาม สี่ ห้า หก เนี่ยอันดับ สาม ตอนนี้เป็นเบรนท์ฟอร์ดมี เจ็ดสิบแปด อันดับ สี่ ฟูแล่ม เจ็ดสิบเจ็ด อันดับ ห้า นอตติงแฮมฟอเรสต์มี หกสิบเก้า แล้วก็อันดับ หก คาร์ดิฟซิตี้มี หกสิบเจ็ด นะฮะซึ่งทีมที่จะพอสอดแทรกขึ้นมาในอันดับ หก ในโซนเพลย์ออฟได้ครับก็จะมีอันดับ เจ็ด มิลวอล หกสิบห้า คะแนน อันดับ แปด สวอนซี หกสิบสาม อันดับ เก้า เพรสตันมี หกสิบสอง อันดับ สิบ ดาร์บี้เคาน์ตี้ หกสิบเอ็ด รวมไปถึงอันดับ สิบเอ็ด บริสตอลซิตี้มีอยู่ หกสิบเอ็ด คะแนนนะครับผม มาดูกันที่โซนตกชั้นครับ สาม อันดับสุดท้ายฮะอันดับที่ ยี่สิบสอง ตอนนี้เป็นเฮาซิตี้มี สี่สิบห้า อันดับ ยี่สิบสาม ลูตันทาวน์มี สี่สิบห้า คะแนนเหมือนกัน แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบสี่ บาร์นสลีย์มี สี่สิบสาม นะครับ ก็คะแนนยังค่อนข้างเกาะกลุ่มนะ เพราะว่าทีมที่อยู่เหนือโซนตกชั้นขึ้นไปครับ โซนปลอดภัยนะ ดูสิ ชาลตันมี สี่สิบหก ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สี่สิบแปด เบอร์มิงแฮม สี่สิบเก้า รวมไปถึงสโต๊กมี สี่สิบเก้า ครับ ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอันดับได้อยู่นะครับผมในอีก สอง แล้วก็ สาม เกมที่เหลือต่อจากนี้ ในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอเล็กซานดรามิโตวิกแล้วก็โอลิวัตคินที่ซัดไปคนละ ยี่สิบสี่ ประตู และเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ สี่สิบสี่ ครับ ในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะ ก็จะมีเบรนท์ฟอร์ดเจอเพรสตันบริสตอลซิตี้พบกับสโต๊กซิตี้เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอชาลตัน แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับทางโซนซีนะฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายเตะวันพรุ่งนี้ครับลีดส์ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านเจอกับบาร์นสลีย์